ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าวันนี้มาฝึกวิชาเปล่ากับรู้เนี่ย เนี่ย แต่นี่ตามพรบมันไม่ได้นะ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านผมอยู่ละเอียดครับ
คนร้อยเอ็ด
แต่ผมพักอยู่นี่บ้านทางเพชรนะครับ
เราอยู่บ้านต่างเพชรเราทำงานอะไรอยู่ไหมมีงานทำไหมไม่มี
ก็ตอนนี้ผมป่วยอยู่ครับ
เออ
ป่วยอยู่
เป็นโรคเกาต์ยังหางานไม่ได้ครับ
เรา
แล้วมานั่งขอทานนี้มันผิดกฎหมายเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่
แล้วไม่กลัวถูกจับเหรอ
กลัวครับ
อ้าว <laughs> แล้วมานั่งขอทำไมอะ
เราเรามานั่งนี่บ่อยไหม
ก็ ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ
ปกปกติมานั่งนี่ไหม
นานๆมาทีครับ
ไม่ผมถือว่าเคยเห็นพี่อยู่ใช่ไหมเคยมานั่งอยู่นี่อยู่ใช่ไหม
ครับผม ก็มาช่วงนั้นแล้วก็นานๆก็มาที
ตอนนั้นที่เขาเคยทำข่าวนะว่ามาฝึกวิชาขอทานน่ะคนเดียวกันปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ จำไม่ได้
จำไม่ได้ที่มาขอทานอยู่ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวประชาชนมาแล้ว
นี่นี่แปลว่าไม่ได้ฝึกแล้วนี่เป็นอาชีพแล้วดิตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วแล้วนี่ตำรวจเขาจะจับทำไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอแล้วแต่ตำรวจ
ครับ
เอา ไม่ได้อะลุงเคยออกข่าวไปที่ว่าฝึกวิชาขอทานน่ะ
จำได้มีไม้เท้าด้วย
เออเนี่ยไม้เท้าอันเนี้ย ที่ขอตังไปยี่สิบบาทกินข้าวด้วยจำได้ป่ะ แล้วนี่ไม่นี่ไม่ได้ฝึกอันนี้ฝึกเสร็จแล้วอะดิ ฝึกเสร็จแล้ว นี่วิชาที่เราฝึกเสร็จนี่เราจะเดินฝึกต่อหรือว่าเราจะเลิก
เป็นเรื่องแล้วครับ
เลิกกันนะ
ครับผม
ถ้าไม่เลิกจะเป็นไง
ก็จะโดนจับครับ
เออต้องเลิกกันนะ
กลัวครับกลัว กีฬาครับ อยู่รักซ้อน
เอาแล้วมานั่งขอทานประจำเลย
บ่าวมาทุกวันมาทุกวันมาทุกวัน
อ๋อไม่ทุกวัน
ไม่ได้ขอทานของเราเหรอ
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้
อ๋อผมมาแค่ มาหาข้าวกินตำปกติธรรมดาแต่ผมมีบ้านมีบ้านผมมีบ้านอยู่ที่เจลา
อ๋อแล้วแล้วแล้วนี่แหละ เนี่ย
ครับ
แล้วนี่อะไรนะ ฝึกไปขอทานแต่เดิมทีเราไม่ได้ฝึกใช่ไหม แล้ววันนี้เมารู้หรือไงเปล่า
ก็มีบ้าง
อ๋อมีบ้างนะแต่ว่ายืนยันไม่ได้ขอทาน
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นแค่การฝึก
ครับครับ
ฝึกนะ ฝึกเป็นขอทานอ่ะ
อ๋อก็แค่อยากจะลองประวัติประวัติใหม่ชีวิตใหม่ลองดูใหม่ลองอาชีพใหม่ดูว่าเออ
อืม
ขอทานมันเป็นยังไงอยากจะลองดู
อืม
ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเป็น
เออ
อืมเกิดมาไม่เคยเป็นเอออยากแค่แค่แค่อยากจะลองแค่อยากจะลองดูอ่ะ
ไม่เคยเป็นเราเลยต้องลอง อืม
เออ
คือคือไงครับนะคือขอทานมันสบายไงเห็นมัน
อืมไม่ครับไม่ไม่สบายไม่สบายเลย
อ๋อ มาฝึกได้สองวันแล้ว
ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหม
ก็ พอได้นะครับผมผมพอได้กินข้าวอยู่พอได้กินข้าวพอได้กินข้าว
อ๋อโอเคก็ยังมีคนเมตตาสงสารนะ
ครับก็พอได้กินข้าว
โอเคเออคือเรา
แค่มาฝึกเฉย
ฝึกเฉยๆนะ ฝึกนี่คือเราอยากเรียนรู้ว่าขอทานมันลำบาก
ๆอยากเรียนรู้ว่าเออมันเป็นขอทานแล้วมันเป็นยังไง
เออ
เออแล้วเรามาลำบากเออเราทำลำบากเราทำเคยทำงานสบายสบายแล้วเรามาลองลำบากดูว่าเออเราเป็นขอทานแล้วมันเป็นยังไง
วิชานี้ไม่มีโรงเรียนสอน
ก็เลย
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ครับ
ต้องเรียนรู้ตัวเองอ่ะเป็นกำลังใจครับนะ
อ่าตอนนี้คิดตัวเองตอนนี้คิดตัวเองชีวิตตัวเอง
อืม
อยากจะอิสระเป็นอิสระ
เออ
เอออิสระเอออยากจะเป็นอิสระ
และเดิมนี่นะทำงานอะไรยังไงเนี่ยแล้วถึงมาฝึกเป็นขอทานเนี่ย
อ๋อผมผมทำงานเกี่ยวกับ โอ้ น้ำแข็งหนักมาก
อ๋อทำเกี่ยวกับพวกส่งน้ำแข็งอะไรพวกนี้เหรอ
เออน้ำแข็งหนักมากแล้วผมเป็นโรคเกาต์ผมเป็นโรคเกาต์ด้วย
อ๋อมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยก็เลยต้องออกมา
ใช่ครับ ใช่
ออกมาแล้วก็มาเรียนวิชานี้ อ่ะสู้ๆครับนะนะ
ครับผมครับ
โอเค เอาวัน
ยังไม่มี
วันนี้ยังไม่มีใครใส่เลยเหรอ
ยังไม่มีมีมีน้าอยู่คนเดียวอะไรที่ให้ผมมายี่สิบบาท
แปลว่า เหรอ แปลแปลว่าวันนี้ฝึกหนักเลย
หนัก
ไม่มีคนใส่ให้เลยแม่แจ๋วจริง อ่ะทำบุญด้วยกันครับนะ สูบบุหรี่ไม่ดีนะเลิกได้เลิกครับ
เอาบุหรี่อะไรก็เอา